เรา ที่ทำให้เราสามารถที่จะ รู้สึกกับชีวิต เป็นความรู้สึก ที่เรากำลังเพ่งพินิจ ชีวิตเป็นความรู้สึกที่เรากำลังตื่นตัว หรือตื่นรู้ จากความคิด มันเป็นประสบการณ์ ที่ทำให้ผมรู้สึกถึงความเงียบสงบรู้สึกถึงความมีชีวิต รู้สึกถึงการมี มีสติอยู่กับลมหายใจความจริงแล้วเป็นการปฏิบัติจิตในโลกยุคใหม่ที่บางคนอาจจะใช้คำว่าเป็นยุค เมตาเวิร์สโลกเสมือนจริงหรือก้าวไกลไปกว่านั้นคือโลก แห่งความ ล้ำลึกที่เราเรียกว่ามิติคู่ขนาน multiverse มิติที่มันทับซ้อนกัน มีปัจจุบันขณะมีความเป็นอิสระมีความเป็นหนึ่งเดียว ที่เราจะ ที่เราทุกคนจะรู้สึกกับชีวิตนี้ได้อย่างชัดเจนและแท้จริง จึงเป็นการ เป็นการตื่นขึ้นมา ในทุกๆลมหายใจเพื่อปลุกตัวเองเพื่อเปิดสวิตช์ หรือติดอาวุธทางจิตวิญญาณ หรือเรียกง่ายๆก็คือการ mindset การโปรแกรมจิต การ โปรแกรมจิตเพื่อให้เราได้รู้สึกถึงพลังแห่งชีวิต ที่เราจะขับเคลื่อน ที่เราจะพลิ้วไหวด้วยแรง ด้วยแรงแห่งสติปัญญา เพื่อก้าวเดินไปสู่เส้นทางที่มัน ที่มันทรงคุณค่า กับชีวิตของเราอย่าง ลึกซึ้ง มันคือคำอธิษฐานที่เราจะออกจากกับดัก มันคือเกียรติจำนงมันคือ ปณิธาน ที่เราจะ สานต่อกับชีวิต ด้วยการปลุกตัวเองด้วยการเปิดสวิตช์จิตวิญญาณของเราให้ตื่นขึ้นจากความฝันเหมือนที่เรากำลังพูดถึงการเปิดสวิตช์ third eye หรือตาที่สามกระตุ้นการทำงานของต่อมไร้ท่อที่อยู่ที่กลางหน้าผากของเรา คือต่อมพิทูอิตาเลียนหรือต่อม pineal gland ที่อยู่ท้ายทอย หรือกระตุ้นการทำงานของ third eye หรือตาที่สามจักระที่หก หรือกระตุ้นการตอบสนองปฏิกิริยาของสมองซึ่งมีเซลล์กว่าหกสิบหก เก้าสิบหกล้านเซลล์ เพื่อให้เซลล์ประสาททั้งหมดเพื่อให้ อะตอม ที่เป็นคลื่นไฟฟ้าอันประกอบด้วยโปรตอน อิเล็กตรอนและนิวตรอนมันเกิดอานุภาพของการสั่นสะเทือนความ รับรู้ในระดับของสติปัญญาในระดับของ wisdom ในระดับของ ในระดับของการตื่นรู้สุดขีด ที่เราเรียกว่าปิ๊งแวบ เป็นการตื่นรู้จากความคิดเป็นการตื่นรู้จากโลกเก่า จากชีวิตที่มันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากการค้นพบ อัลกอริทึมหรือวิธีการที่ล้ำลึกที่สุดล้ำเลิศที่สุดซึ่งเราสามารถโปรแกรมจิตได้ทุกวัน เหมือนเรากำลังจะ อธิษฐานกับตัวเองขณะนี้ อธิษฐานให้เรา ได้ตื่นขึ้นมาจากความหลับไหลขออธิษฐานให้เราได้ตื่นรู้ในชีวิต ตื่นรู้ในชีวิตอย่างแท้จริงชีวิตที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่ สิ่งมีชีวิตที่เรียกตัวเองว่ามนุษย์แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณ ที่กำลังรู้สึกถึงธรรมชาติ สูงสุดในระดับของผู้สร้างในระดับของ Creator ในระดับของ God ในระดับของจิตสำนึกรู้สูงสุดที่เราเรียกว่า Super Consciousness หรือพวก ราชาโยคะเรียกว่า Supreme Soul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  คือดวงวิญญาณอิสระ S O U L จิตวิญญาณที่มันไม่เคยตายจิตวิญญาณที่มันเป็นอิสระจากการ ติดกับอยู่กับสังสารวัฏมันเป็นวิมุตติญาณ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้นเป็นจิตหลุดพ้นเป็นจิตอิสระ จากความดิ้นรนอยู่ใน อยู่ในบ่วงอยู่ใน อยู่ในร่างแห อยู่ในสัมสาระอยู่ในสังสารวัฏอยู่ในวงจร ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องโปรแกรมจิตอธิษฐานกับตัวเองอยู่ทุกๆวันอยู่เสมอ ทุกๆลมหายใจ ก็คือความตั้งใจอันแน่วแน่ ที่จะตื่นขึ้นมาจากความฝัน ขออธิษฐานให้ตัวเอง ได้หลุดพ้นจาก การเวียนว่ายตายเกิด ได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏ ที่หาต้นไม่เจอ หาปลายไม่พบ <coughs> หลุดพ้นจากการ เกิดมาเป็นมนุษย์ หรือดิ้นรนวนเวียนอยู่ในภพภูมิต่างๆที่ไม่มีที่สิ้นสุดในโลกและสากลจักรวาล ขอให้หลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วง หลุดพ้นจาก จากวัฏจักร หรือ สังสารวัฏ ขอให้คำอธิษฐานนี้จงเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า เกิดขึ้นกับข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตั้งแต่ลมหายใจนี้เป็นต้นไปและขอให้คำอธิษฐานนี้จงเป็นพลวะปัจจัยหรือเป็นเหตุผลเหตุปัจจัย ที่จะทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่จะทำให้เราทุกคนที่จะทำให้ข้าพเจ้าทั้งมวล หลุดพ้นจากอวิชชาหลุดพ้นจากความไม่รู้หลุดพ้นจากความขลาดเขลา เข้าถึงธรรมชาติสูงสุดแห่งความเป็นพุทธะ คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเป็นผู้รู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยตัวเองอย่างแท้จริง เจตจำนงที่เราได้อธิษฐานจิตครั้งแล้วครั้งเล่า เจตจำนงและแรงปรารถนาที่เราได้เอ่ยถ้อยคำ ได้ ได้อธิษฐานจิตครั้งแล้วครั้งเล่า ที่พวกตะวันตกเรียกว่าการ โปรแกรมจิต The power of intention ความปรารถนาอันแรงกล้าของมหาปณิธานของเจตจำนงนี้ ขอให้ ขอให้จงบรรลุถึงความสุดยอดในตัวมันเองขอให้บรรลุถึงชีวิต แห่งความเป็นอมตะความเป็นนิรันดร์ ที่ทำให้ข้าพเจ้า พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้ ขอให้ ขอจิตวิญญาณดวงนี้ ขออธิษฐานให้จิตวิญญาณดวงนี้ ได้หาหนทาง และค้นพบวิธีการสลายตัวตนและการกลับบ้าน Welcome home Welcome to home ได้มีเวลาได้ ถึงเวลาได้สิ้นสุด อายุขัยแห่งการดิ้นรนวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนี้ด้วยเถิด ได้สิ้นสุดได้จบ สิ้นภพชาติแห่งการเวียนว่ายตายเกิด ได้บรรลุถึงธรรมชาติสูงสุดแห่งพุทธะคือความเป็นผู้ รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสลายวิมุตติสลายอัตตาและเข้าสู่วิมุตติสลาย สลับคืนสิ่งที่ถูกรู้ที่เป็นเพียงแค่สมมุติมายาให้เข้าถึงความเป็นวิมุตติในตัวของผู้รู้คือวางจากความเป็นผู้รู้ปล่อยวางจากความเป็นสิ่งที่ถูกรู้และเข้าถึงธรรมชาติสูงสุดคือความเป็นพุทธะเป็นอิสระและเป็นอมตะชั่วนิรันดร์ ทุกคำอธิษฐาน คือความปรารถนาอันแรงกล้า ที่เราได้ สื่อสาร